อ่ะเบลครับวันนี้แบบได้แบบว่าเปิดตัวสินค้าใหม่ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวเอง
ก็สำหรับงานวันนี้คูมาครบรอบ แปด ปีด้วยค่ะ ก็เป็น แปด ปีที่ก้าวมาอย่างยาวไกลนะคะ แล้วก็เออยอดขายก็ทะลุพันล้านแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ด้วยนะคะ เป็นทิชชู่แบบที่แขวนค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังแบบนิยมกันเลย แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นเอ่อที่เป็น premium soft ค่ะ ซึ่งกำลังจะออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ ก็ฝากสินค้าตัวใหม่ของคูมาด้วยนะคะ
พอพี่เบลได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอยู่มานานแล้วเนาะสี่ปีเข้าปีที่ห้าแล้ว
คือเห็นตั้งแต่แบบโอ้ยวันแรกที่แบบเข้ามาอยู่กับแบรนด์แล้วก็จนมาวันนี้คือแบรนด์คือก้าวมาได้ไกลมากจริงๆค่ะแต่ว่าเชื่อว่าเขาอะก้าวมาด้วยคุณภาพ แล้วก็ความใส่ใจให้กับผู้บริโภค
อ่าฮะ
แล้วก็พัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเพื่อให้คนไทยได้แบบใช้ของที่มีคุณภาพดีอะ
อืมล่าสุดอีกหนึ่งอย่างก็คือธุรกิจ
อ่าค่ะ
ผ้าอนามัย
ใช่ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่เบลทำความจริงไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้กันหรือยังเบลทำกับคูมะเนี่ยแหละค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง อืม เออ
ค่ะ ก็คือชื่อแบรนด์ Masis ค่ะ เป็นแบรนด์เอ่อ Women's Care ค่ะ ก็มีสินค้าตัวแรกออกมาแล้วก็คือผ้าอนามัยแบบกางเกงใน
อืมทำไมถึงเลือก
มันเป็นร่วมมือกันได้ยังไง
อืม
จุดเริ่มต้น
เริ่มต้นจากตัวเบลเองที่ไปปรึกษาทางคูมะบอกว่าเบลแบบเบลอยากทำผ้าอนามัยเอง เพราะว่าเบลรู้สึกว่าไม่มีตัวไหนที่แบบตอบโจทย์เราเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือชอบใส่แบบกางเกงแต่ว่าบางทีเอวมันก็สูงสีก็แบบอะไรอย่างนี้หรือว่าความตูมเบลแบบทำได้ไหมมาก็บอกทำได้ แล้วพอแบบคุยไปคุยมาเรามา partner กันเลยดีกว่า
เออ
ก็เลยทำร่วมกับคูมะค่ะ
เรียกว่าเป็นการต่อยอดแตกยอดแตกแขนงจากทิชชู่เปียกมาเป็น
อืม
ผ้าอนามัย
ใช่ค่ะ คือเออเราทำจาก passion ของเราด้วยว่าเรา
ของเอง
เอ้ย เราอยากจะแก้ไขตรงนี้ เราอยากจะเพิ่มตรงนี้ เราอยากจะเออแบบทำทุกอย่าง คือคิดพัฒนาสูตรอะไรมาก็คือร่วมกับคูมาเลย
บ่มเพาะนานไหมคะกับแบรนด์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ของเธอ
เกือบปีค่ะ เกือบปีที่ทำมาค่ะ คือเออก็ค่อนข้างนานเพราะว่า detail เองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย packaging ก็ออกแบบกันเองค่ะ
เออ เออ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ขายของในอยค่ะจุด
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกระจายสินค้าอยู่ค่ะ ก็จะกำลังเริ่มเข้าเอ่อ Modern Trade แล้วก็น่าจะได้กระจายไปทั่วประเทศภายในเดือนนี้ค่ะเดือนหน้า
เข้าถึงง่ายเนาะสะดวกสบาย
จะได้เข้าถึงง่ายค่ะ
จุดเด่นของสินค้าเราค่ะ
ความพิเศษยังไง
คือเบลอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผ้าอนามัยกางเกงในแบบไซส์เล็กเท่าไหร่ เบลก็เลยเริ่มทำมาตั้งแต่ไซส์ S เลย ก็คือเป็น S M แล้วก็ เอ็ม แอล แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็คือกำลังจะทำออกมาค่ะ แล้วก็เป็นเอ่อสีเนื้อค่ะ ซึ่งจะได้รู้สึกแบบกลืนไปกับผิว มีความบางเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ซึมซับได้ สามร้อยมิลลิลิตร
ว้าว
ก็คือใส่ได้ยาวๆเลยใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน อันนี้คือออกแบบมาสำหรับแบบ เบลอยากไปเล่นออกกำลังกาย แล้วไม่อยากให้วันนั้นของเดือนมันทำให้เราไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตได้เบลก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อแบบเออเราใช้ชีวิตได้ทั้งกลางวันกลางคืนแบบเต็มที่ค่ะ
เอ็กซ์ แอล มีไหมคะ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล มีไหมคะเพราะว่า
เออเอ็กซ์ แอล กำลังจะมีค่ะ
กำลังจะเอ
แล้วมันจะแบบเพาะและค่ะ
อืม
ทำไมจะตอบตอบแล้วมันตอบโจทย์ทุกทุกกลุ่มเป้าหมายเนาะ
ตอบโจทย์ทุกสรีระเออ
ใช่ค่ะ
อืม
อยากให้อยากให้ผู้หญิงเราได้มั่นใจในทุกๆวันไม่อยากให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรคเนี่ย
อืม บางคนเขาก็กังวลเรื่องของขนาดที่มันอาจจะดูใหญ่เหมือนแบบผ้าผ้าอ้อมเด็กอะไรขนาดนั้น
แต่ละคนเป็น
อันนี้คือทำให้กระชับมากที่สุดเลยค่ะ
มา อืม
แล้วก็ทำขอบเออทำเอวกลาง ซึ่งก็คือมันจะไม่โผล่ขึ้นมา เวลาเราใส่กางเกงกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบเนียนแนบเลย ดูไม่ออกค่ะ
เห็นว่าวันนี้จะมีการการไลฟ์ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวจะไปไลฟ์ต่อค่ะ
เออ เออ
ยังไงก็ฝาก ฝากไปติดตามได้ไปดูได้นะคะ
อืม การเป็นแม่ค้าไลฟ์นี่มันถนัดไหมคะพี่เบลค่ะวันนี้
ให้
พูดตามตรงว่าใหม่มากๆค่ะ ก็เลยต้องไปพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวไปหาเออน้องเจนนี่
เออ
แต่เราก็เตรียมสคริปต์ไปแล้วสองร้อยหน้า
<laughs> แล้วบอกว่าช่วยพูดหน่อยละกันเดี๋ยวกลัวกลัวปลิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
เออออเดอร์ออเดอร์จะพุ่งเลยไหมคะตั้งไว้เท่าไหร่ดี
ค่ะ ก็ ก็หวังว่าค่ะยังไม่กล้าคิดค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
อืม
อ่าโอเคให้พี่พี่เบลฝากสินค้านิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ฝากสินค้าเอ่อทิชชู่ของกุมะด้วยนะคะที่กำลังจะออกมาใหม่
อืม
แล้วก็ทุกๆตัวที่ผ่านมาเลยค่ะ ยังไงก็อุดหนุนกันได้นะคะ รวมถึงฝากแบรนด์ Narcis ด้วยค่ะ
อ่ะ
อืม กับความสวยงามของพี่เบลกับในชุดผ้าไทยหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าชื่นชมมาก พี่เบลค่ะในการเลือกผ้าไทยแต่ละครั้งการทำบุญมันเลือกจากอะไรคะพี่เบล
เวลาไปทำบุญ
คือถ้าเป็นไปได้จะเลือกตามผ้าที่เขามีอยู่ท้องถิ่นค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราไปเยือนเอ่อจังหวัดนั้นๆ
อืม
เราก็อยากใส่อะไรที่มันมีความเออสอดคล้องกับจังหวัดนั้นๆ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าคือถ้าไม่ได้ก็เอาตามเออเหมือนความความเหมาะสมอะของแต่ละสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อย่างกับความพิถีพิถันค่ะพี่เบลต้องมีการอยากสั่งตัดเองให้มันเหมาะแบบดีไซน์
ทำการบ้านอะไรอย่างนี้
เข้าลูกเข้าชุด
อย่างนี้เลยไหม
หา
เรา
เออ
มีบ้างที่ตัดเองค่ะ
ข้อมูล
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้านค้าเขาทำเก่งอ่ะเออ
อืมอืม
เออ
ก็ก็จะซื้ออุดหนุนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พอได้เป็นผู้หญิงแล้วพอได้ใส่ชุดไทยพี่เบลรู้สึกยังไงบ้างกับการได้สวมใส่เครื่องแต่งกายไทย
เราชอบใส่ชุดไทยอยู่แล้วด้วย แล้วก็เบลได้ใส่ในละครก็ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อ่าฮะ
เบลรู้สึกว่าเราใส่ผ้าไทยแล้วเราภูมิใจเออในการแบบจะเดิน
อืม เออ
ไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเออเราเราเหมือนเราได้เป็นอีกหนึ่งคนที่จะได้แบบเหมือน present อะความเป็นผ้าไทยความเป็นไทยอย่างเงี้ย
กับการสวมใส่ผ้าไทยมีใครเป็นตัวอย่างว่าแบบอย่างไหมครับพี่เบล
โอ้ก็คงจะต้อง
อืม
พระพันปีหลวงค่ะ
เออ
อืม
ท่านท่านเป็นแบบเนาะเป็นเป็นไอดอลแล้วก็ความจริงแล้วเป็นผู้ที่ปลุกกระแสผ้าไทยให้กลับมาเบลว่าเคยไปร่วมงานที่ศูนย์
ก็เลย
อืม
ศิลปาชีพบางไทรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้เห็นได้เห็นผ้าหลาย
อ๋อ
ๆ แบบด้วย
การได้เรียนรู้รากเหง้าของผ้าไทยเอง เรามีความภูมิใจแล้วก็อยากให้สืบสานยังไงต่อครับพี่เบล
ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจเวลาที่ใส่ผ้าไทย
อืม
แล้วก็คือถ้ามีโอกาสก็ก็ใส่เลยค่ะ อาจจะไม่ต้องแค่ที่วัดหรืออะไรก็ได้เรา
อืม
สามารถ adapt ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยอะค่ะคือ
คืออยากให้สืบสานเนาะไม่ไม่อยากให้สูญหาย
ใช่เบลเบลก็เชื่อว่าคนไทยก็คงไม่ปล่อยให้สูญหายค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องร่วมมือกัน
อืม กับพระราชกรณียกิจของพระองค์เองเรามีความภูมิใจแล้วว่าได้ติดตามแต่ละเส้นทางของพระองค์ไหมคะ
ค่ะเออติดตามอยู่มาตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ติดตามทั้งสองพระองค์ท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากจะให้คนไทยสานต่อยังไงบ้างคะพี่เบล
โอ้ ก็แปลว่าในทุกด้านแหละที่เราสามารถจะทำได้ เรามีความถนัดในตรงไหนเราก็อาจจะทำหรือแม้แต่ง่ายๆสุดก็คือเรื่องความพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อะไรที่อยู่ใกล้ตัวอะไรที่รู้สึกว่าเอ่อความจริงแล้วพระราชดำรัสของท่านคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ เราสามารถแบบหยิบยกมาใช้ได้ทุกทุกอย่างเลยอะ
อืม กับการผ้าไทยเองเราได้ไปอุดหนุนชาวบ้านพี่เบลรู้สึกไงบ้างคะชาวบ้านยิ้มแย้มมีรายได้
เราก็ ทำข้อมูลเลยบางที่ไปลงพื้นที่เอ้ยอยากได้ผ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม เออ
ก็จะเออค่อนข้างบ่อยที่จะแวะไปช้อปปิ้งด้วย <laughs> คือได้ไปจังหวัดไหนจะไปช้อปปิ้งที่เออช้อปปิ้งผ้าจังหวัดนั้นอย่างเงี้ยก็
เออ
แบบว่าเราไปก็เป็นกำลังใจให้กับเขานะคะคือเหมือนเอ้ยแบบเอ้ยเบลล่ามาซื้อของเขาเลยเหรอส่วนของเราก็แบบฉันก็อยากได้ผ้าของของแบบที่
อืม
คุณนาเออ
นั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีสะสมไว้เหมือนกัน
อืม
ก็มีค่ะมี
มีมีในสต็อกเยอะไหมคะ
เออไม่เยอะมากแต่คุณแม่อาจจะเยอะกว่า
เยี่ยม
เออ
เออเพราะเพราะเพราะคุณเพราะว่าคุณแม่ได้เห็นว่าเหมือนชอบผ้ามากเวลาไปแต่ละที่อย่างเนี้ย
คุณแม่ด้วย
ค่ะก็ไปออกงานด้วยกันกับเบลเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วทีนี้ก็เลยเออแบบเราชอบอะค่ะค่ะ
อืม แต่เวลาเวลาพี่เบลออกงานงานบุญต่างๆอย่างเงี้ยดราม่าก็ตามมาพี่เบลค่ะอย่างล่าสุดที่ไป
จริง
สุพรรณบุรีมากับคลิปแบบ
ที่มีโครงการร่มให้
คนกางร่มให้ชาวเน็ตเขาไม่เข้าใจ
คนเออแบบแบบชาวเน็ตบางคนก็มาแซวแบบว่าทำไมต้องมีคนกางร่มให้ทำไมคนต้องมายกมือไหว้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลมัน
อืม อืม
ค่ะเออ
เออ มารมันมาพร้อมกับบุญนะคะ
ความจริงแล้ววันนั้นมีทั้งฝนมีทั้งแดดค่ะ ก็
อืม
อ๋อ
จะสลับสลับกันตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าวัดน้ำท่วมกันเลยทีเดียวเบลยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบลจะสามารถไปได้หรือเปล่าอะไร
อืม
อืม
เงี้ยแต่ก็พยายามเอาตัวไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเป็นแบบเหมือนบางทีมี staff มีอะไรเนาะที่เหมือนจะช่วยดูแลเราแบบ save เราให้มากที่สุดอย่างเงี้ยเขาก็กลัวเราเป็นลมเป็นแล้งไปแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ
เออเพราะ
บางคนมาคอมเมนต์ก็บอกว่าอ๋อก็ก็มี staff ไงก็เลยใช้ staff แค่นั้นเองจริงไหมคะพี่เบล
ค่ะใช่ค่ะก็เป็น staff ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็
มันเป็นการ save ความปลอดภัยเราตอนนั้นด้วยใช่ไหม
คือ ฮะ ขอโทษที
เออค่ะ จัดการ
อะไรนะเอาไป
เอาใหม่ ก็คือเป็นการ save เราด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันมันแบบมันฝนฟ้าอะไรเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงนั้นใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ก็มันก็มีแบบเหมือนหลายๆปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมี
อืม
staff แบบเผื่อไว้ก่อน
เหนื่อยไหมคะเพราะว่าเวลามันมันต้องมีดราม่าตามมาตลอดเลย
ไม่หรอกก็
เราไปทำบุญแท้ๆอย่างเงี้ย
เออมันก็เป็นปกติแหละคนเรามีหลากหลายความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เออ
อืม
ก็อยากจะให้เหมือนมองในแง่ดีกันเข้าไว้อย่างเงี้ยละกันเออมองแง่บวกเข้าไว้ค่ะ
อืม อืม
แต่เห็นตามปกติคือเบลก็ไม่ได้ว่าแบบมีคนมากางลงกางร่มอะไรขนาดนั้นทุกที่ตลอดเวลาใช่ไหม
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
เป็นช่วงจังหวะและโอกาสเนาะ
คือปกติแล้ววัดนี้คนไปทีคือประมาณแบบหลายพันคน
รายการ
อืม
คนจะแน่นมากๆเลยค่ะแต่ว่าปีนี้คืออย่างที่บอกว่าน้ำท่วม
อืม
คนก็เลยน้อย
อืม
อืมแต่ก็เติมแต้มบุญตลอดเวลาเนาะอย่างอย่างล่าสุดก็ไปนู่นอีกกับพี่เบลพี่ก้องอีกทำบุญอีก
ใช่ อันนี้เป็นหน้ากฐิน
หินอืม
กฐินผ้าป่าด้วยค่ะ ก็เป็นเออเดือนที่เดินทางไปวัดค่อนข้างเยอะค่ะ
เออ
ตอนนี้มันมีแผนที่จะเดินสายอีกกี่ที่ครับพี่เบลเพราะว่าหลายคนบอกโอ้ยสายบุญเต็มที่มาก
ยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีโครงการเพิ่มค่ะ
แล้วต่างประเทศหรือว่าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยไปทำแต่ว่ามันจะมีไหมครับปีนี้
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่ยังไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวจะ
ที่แสวงบุญ
เดี๋ยวเบลจะได้ไปงานผ้าที่นครพนม
อ่
ว้า
เดือนธันวาค่ะ
า
เออ
เข้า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 เรื่องพอดีค่ะ
เข้าเรื่องเลย
เออ
เป็น
เออ
ยังไงคะรายละเอียดพอจะแจ้งได้นิดนึงไหมคะ
เอ่ม
ไปรำหรือไปงานต่างๆอืม
ไปงานไปงานเกี่ยวกับผ้าค่ะอยู่ตรง แลนด์มาร์คนครพนมเลยค่ะ ประมาณช่วงเออปลายปลายธันวาค่ะ
เอ
ก็มาเจอกันได้ค่ะ
อ ซื้อไปไปธันวายี่สิบสี่ก็เป็นวันเกิด
ใช่
เออ
เออปี
เลยวันเกิดไปอีกมั้ง
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะความวันเกิดของพี่เบลที่จะถึงเดือนหน้า
มันเรียบง่ายขึ้นทุกที ค่ะ ก็ปกติเราไม่เคยมีจัดงานอะไรแบบสักเท่าไหร่อยู่แล้ว อย่างมากก็แบบเหมือนกินข้าวกับที่บ้านกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมทำไมถึงเราถึงได้ลดขนาดลงเพิ่มความสุขมากขึ้นอย่างนี้ครับพี่เบล
อย่าง
หมายถึงมัน
หมายถึงว่าลดแบบลดสเกล
ลักษณะของขวัญ
ลดการจัดงานแต่ว่าแบบเป็นความสุขในครอบครัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แต่ว่ามีความสุขกับคนในครอบครัว
คือเป็นอย่างนี้มาเสมออยู่แล้วค่ะ เออเมลไม่ค่อยแบบเมลไม่ค่อยถนัดด้วยมั้งแบบเออจัดงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าก็ความสุขก็ง่ายๆแบบนี้
อย่างปีก่อนๆเหมือนซื้อที่ดินซื้ออะไรอย่างนี้
ของขวัญชิ้น
เออ
ของขวัญวันเกิด
ใหญ่ๆนี้
แล้วปีนี้มีมองมองไว้บ้างไหมคะ
ปีนี้
ไม่มี
เออ
เออ
ปีนี้ไม่มี plan อะไรเลยค่ะ
เออหรือจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลย
เซอร์ไพรส์อะไรดี <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ
แล้วบรรดาแฟนคลับเขาได้แบบเตรียมคุยหรือยังเพราะปกติเราต้องมีลงมีเลี้ยงอะไร
อืม
ใช่ ยังไม่ได้คุยค่ะ
อืม กับหวานใจนะคะ
เออ
มีแบบ
หมู่
เออ
แย้มๆมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมของ
เออ
เพราะเป็นคอน
ของขวัญใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นปีแรก
ก็ยังไม่มีอีก
หรือเขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
very simple เดี๋ยว
เขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าหรือเปล่า
เป็นยัง
บาง
ก็รอรอดูได้
ไงบ้างอ่ะตอนนี้อืมความหวานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พี่วี
อืมก็ เรียบง่ายอีกเหมือนกันนะ
เออ
เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่า เราโตๆกันแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ
เออ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้กันมากกว่า
อืม
เป็นเรื่องของการปรับตัวการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
พี่วิวพี่แล้วซึ่งคู่เรายังต้องปรับตัวปรับอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ ปรับอยู่ตลอดเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วอะค่ะแบบว่า
ไม่ได้ง่ายเนาะ
นั่นแหละ
ทุกคนก็คงต้องปรับกันแบบเนี้ยแหละ
นั่นแหละคนก็ชื่นชมไงว่าแบบว่าเออแบบเขาเหมือน
อืม
take care เราดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ย ดูแลดีอะพูดง่ายๆเอออิจฉา
<laughs> ใส่อารมณ์อ่
น้ำเสียงเอ
เออ
ะ
อ
แต่ก็ happy นะพี่วิวเนาะ
ค่ะ happy ค่ะ
แต่จริงๆมีความแบบว่าเรียกว่าความรู้ใจกันรู้รู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นไหม
อืมก็รู้ รู้จักกันมากขึ้น รู้ใจกันมากขึ้นแหละค่ะ
อืม
มันก็ไปตามตามระยะเวลา
เวลา อย่างเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะเราสามารถจับไต๋ได้ไหมคะว่าเขาก็เริ่มเริ่มมีพิรุธละอะไร
เอออะไรอย่างนี้ไหม
เขาเป็นคนไม่ได้ชอบเซอร์ไพรส์อะไร
อ๋อเราก็เลยไม่รู้
เก็บ
อันเนี้ย
เลยใช่ไหม
ไม่เก่งใช่ไหม
อันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้แล้ว
อ่า
คือเก็บไม่เก่ง
เก็บไม่เก่งแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์ด้วย
ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> แต่มันจะมาแบบในรูปแบบของวันธรรมดาวันปกติอะไรมากกว่า
อืม
โอเคนะโอเคค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ